ล้านกิโลกรัมขายถล่มทลาย ประกาศกระท้อนลูกสุดท้ายลพบุรี หมดแล้ว รออีกทีต้องปีหน้า หลังจากที่จังหวัดลพบุรีนะครับนำโดยนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้ประกาศเปิดกระท้อนลูกแรกของจังหวัดลพบุรี เมื่อปลายเดือนมิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา เป็นการเริ่มต้นฤดูกาลของกระท้อนคุณภาพ อร่อยทุกลูก หวานทุกสวน ที่ออกผลผลิตพร้อมกันในช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมของทุกปีครับ จึงได้สร้างความฮือฮากับสายนักกินสายเที่ยวจากทั่วประเทศทีเดียวครับ จากผลผลิตกระท้อนปีนี้มีมากกว่าทุกปีครับ มาเร็ว ขายเร็ว หมดเร็ว ประมาณล้านกิโลกรัม ยอดขายถล่มทลาย และขอประกาศนะครับ ว่ากระท้อนลูกสุดท้ายลพบุรี หมดแล้ว รออีกทีต้องปีหน้าถึงจะได้กินนะครับ นอกจากนี้ทางจังหวัดลพบุรีที่ทำการปกครองอำเภอเมืองลพบุรี และองค์การบริหารส่วนตำบลตะลุง ก็ได้ร่วมกันจัดงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีครั้งที่ 29 เป็นเวลา 10 วัน 10 คืน มีการประชาสัมพันธ์กันทุกช่องทาง และกิจกรรมส่งเสริมการขายที่หลากหลาย ได้สร้างความประทับใจกับชาวสวนเป็นอย่างมาก หลังจากที่งดการจัดงานกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีมา 2 ปี ด้วยสถานการณ์โควิด -19 แพร่ระบาด โดยวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วในอำเภอเมืองลพบุรี นายประยุทธ์โพยิ้ม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะลุง เกษตรอำเภอเมืองลพบุรี ก็เดินทางไปที่สวนกระท้อนจ่าวิเชียน ในพื้นที่ตำบลตะลุงครับ เพื่อที่จะไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจที่สำคัญคือสวนสุดท้าย และลูกสุดท้ายของฤดูกาลนี้ ที่ผลผลิตกระท้อนหมดสวนเป็นสวนสุดท้ายครับ และขอประกาศว่าเป็นลูกกระท้อนลูกสุดท้ายในฤดูกาลนี้เช่นเดียวกัน หากท่านใดพลาดกินกระท้อนหวานของดีที่มีประโยชน์ลพบุรีแบบนี้ รออีกทีต้องปีหน้าละครับ
คือกระท้อนของสวนสุดท้าย หวานทุกลูก อร่อยทุกสวน กระท้อนลพบุรี พบกันปีหน้าครับ บ๊ายบาย ยังหวานอยู่ ยังไงก็ยังหวานอยู่